สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรา ผิวดี รหัสนักศึกษา 6640510196 เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ที่เคารพ ข้าพเจ้านางสาวอรวรา ผิวดี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ตัวแทนคณะกรรมการการจัดการแข่งขันทักษะรักการอ่านระดับชาติ ขอขอบคุณท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ ข้าพเจ้าขอรายงานความเป็นมาของการจัดการแข่งขันทักษะรักการอ่าน ดังนี้ ปัจจุบันเยาวชนไทยอ่านหนังสือกันน้อยมาก เพราะมีสื่อต่างๆ ที่ทำให้เยาวชนสนใจมากกว่าการอ่าน ทำให้ความรู้ทางวิชาการของเยาวชนด้อยลงไป คณะกรรมการบริหารองค์การวิชาชีพระดับชาติ จึงจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะรักการอ่านขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน ส่งเสริมให้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจในภาษาไทยของเรา และเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพการแสดงออกของนักเรียน นักศึกษา สังกัดคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอบคุณค่ะ